อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ทุกคนมื้อนี้น่ะแดดออก หิมะตกมานี่ ตั้งแต่ข้อยมาอยู่นี่ มีสองสามมื้อที่หยุดนะคะ ตอนนี้บรรยากาศมีแสงแดดปะทะหิมะ ก็เลยพาทุกคนออกมาเบิ่งนะคะ ว่ามันงามบ่ <laughs> ว่ามันงามส่ำใดนะคะ เมื่อคืนนี้พ่อใหญ่ลาวกวาดหิมะออกจากรถนะคะทุกคน เพราะว่าลาวก็สิได้ใส่รถ มื้ออื่นก็จะเอารถข้อยคันนั้นนะคะ ไปตรวจสภาพนะคะ มื้ออื่นวันจันทร์ มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ 8 มื้อนี้ก็เป็นวันเลือกตั้ง สส. บ้านเฮานะคะทุกคน เลือกตั้งนายก ทุกคนเป็นจั่งใด ตอนนี้อากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะ ลมวีวี แต่คิดว่าจักหน่อยอีกสองสามมื้อ ถ้ามีแดดนะ หิมะอาจจะเริ่มละลายนะคะ ทุกคน มื้อนี้ข้อยอาการดีขึ้นหลาย ข้อยก็เลยอยากที่จะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนชมความงามของหิมะนะคะ มื้อวานนี้ข้อยก็บ่มีไข้ มื้อนี้ข้อยก็บ่มีไข้ ข้อยเซาไข้ได้สองมื้อแล้วค่ะ แต่ว่าข้อยยังไอแล้วก็เจ็บหน้าเอิกอยู่ค่ะทุกคน นั่นแหละนะคะ แต่ว่าข้อยก็บ่ได้ประมาทดอก ข้อยก็บ่ได้ประมาทดอก ข้อยก็ออกมาตั้งแต่ไข้มีมื้อนี้ล่ะค่ะ เพิ่งจะได้ออกจากนอกบ้านนะคะ จะสังเกตว่าหน้าข้อยจ่อยลงหลาย ก็เพิ่งจะกินข้าวได้มื้อวานนี้ค่ะ มื้อวานนี้ปากก็มีรสชาติ กินได้หลาย ข้อยก็เฮ็ดตำแครอทนะคะ ตำแครอท แต่ว่าใส่พริกเม็ดเดียว <laughs> นะคะ เพราะว่าข้อยคิดอยากกินนะคะ แต่ก็ต้มข้าวเด้ทุกคน ต้มข้าวใส่เกลือกับไข่นะคะ แต่ว่ามื้อนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนเป็นจั่งใดคะ สำบายดีกันหรือเปล่า เดี๋ยวข้อยจะพาย่างออกไปเบิ่งถนนนะคะ ถนนตอนนี้ก็หิมะละลายบนถนน ก็เนื่องจากว่าเขาเอาเกลือมาโรยนะคะ เอาเกลือมาโรยเพื่อที่จะบ่ให้หิมะน่ะทับกันเป็นน้ำแข็งนะคะทุกคน เวลารถสัญจรไปมานะก็จะบ่มื่นบ่ลื่นจนเกินไปนะคะ <coughs> นะคะ เบิ่งค่ะทุกคน บรรยากาศงามหรือเปล่าคะ ทุกคน ข้อยสิพามาเบิ่งถนนที่เขากวาด กวาดออกแล้วเขาก็โรยเกลือนะคะ เขาจะมีรถคันใหญ่ๆ นะคะทุกคน มีแนวกวาดนะคะทุกคน แนวกวาดหมุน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 นั่นแหละ หมุนหมุนออกไปแล้วก็เสร็จแล้วเขาก็จะโรยเกลือนะคะ รถปัดหิมะแหมทุกคน เกรดแล้วปัดนำเลยค่ะ จะมีรถเกรดอีกคันหนึ่ง รถไถนั่นแหม ไถหิมะออก แล้วก็จะมีรถปัดคือรถไม้กวาดนั่นแหม ที่เป็นอันนี้ปัดออกเสร็จแล้วเขาก็จะโรยเกลือ โรยเกลือเพื่อบ่ให้หิมะเป็นน้ำแข็ง บ่ให้หิมะทับกันเป็นน้ำแข็งนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะ แดดก็ออกนะคะ แดดก็มาส่องกับหิมะแล้ว อยากให้หิมะละลายไวๆ ค่ะทุกคน เพราะว่าอากาศมันหนาวแฮงโพด ไปทุกคน เฮาเข้าบ้าน <laughs> ข้อยเริ่มรู้สึกหนาวๆ แล้ว นั่นแหละ ตอนนี้ก็ถึงแม้ว่าจะเซาไข้ แต่ว่าก็บ่ได้ประมาทเด้อทุกคน และก็แค่อยากมาถ่ายวิวสวยๆ ตอนแดดออกให้ทุกคนได้ชมซื่อๆ นะคะ นั่นแหละ ข้อยทรงเหี่ยวลงหลายบ่ทุกคน <laughs> จ่อยลงหลายคักหลายแน่ มื้อวานนี่กินข้าวได้หลายเติบนะคะ เพราะว่าตำแครอทใส่บักพริกเม็ดหนึ่งนะคะ ก็กินหลายเติบอยู่นะคะ กับต้มข้าวหม้อหนึ่ง <laughs> หม้อน้อยนั่นแหละ แต่มื้อเช้านี่ก็กินอาหารเช้ากับพ่อใหญ่นั่นล่ะค่ะ ก็ต้มข้าวใส่ไข่นะคะ ใส่เกลือ แต่มื้อนี้ข้อยก็อยากที่จะกินอิหยังที่มันจัดๆ แน่นะคะทุกคน ที่กินอาหารอ่อนๆ ตลอดมานั่นก็เพราะว่าข้อยน่ะเจ็บคอ เจ็บหลอดลมนะคะ ก็เลยกินอาหารอ่อนๆ บัดนี้นะทรงดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าก็เจ็บหน้าอกเวลาไอนะคะ นะคะ มีเอฟซีหลายท่านนะคะ ที่คอมเมนต์ว่า แต่แม่นวาสนาหลายได้ไปอยู่เมืองนอกปานนั้น อยู่เมืองฟ้าเมืองสวรรค์ ว่าซั่น <laughs> ข้อยอ่านแล้วข้อยก็ยิ้มนะคะทุกคน ความสวยงามของหิมะนี่ มันก็งามอยู่นะคะ ถ้าร่างกายเฮาน่ะแข็งแรง ถ้าร่างกายเฮาปรับได้นะคะ แต่ว่าสำหรับคนร่างกายอ่อนแอ มันก็จะป่วยคือจั่ง คือข้อยนี่แหละค่ะทุกคน นั่นแหละนะคะ นั่นแหละค่ะ ไป บัดนี้เฮาเข้าบ้านกันนะคะ เข้ามาในบ้านก็อุ่นนะคะ เพราะว่าดังไฟไว้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะช่วงนี้ ค่ะ วันนี้ข้อยขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่ส่งกำลังใจมาให้ข้อย แล้วก็เขียนคำอวยพรให้ข้อยหายป่วยไวๆ นะคะ ตอนที่ข้อยป่วยหนักๆ นะคะ ป่วยหนักๆ อยู่คักๆ น่ะ 4-5 มื้อเลยค่ะทุกคน 4-5 มื้อที่ แต่ว่าข้อยก็พยายามลุกอยู่เด้ บ่แม่นว่าอยากนอนจม นั่นแหละ แต่ว่ามันแฮ่งป่วย ป่วยหนักในความรู้สึกน่ะ รู้สึกว่าป่วยหนักคัก ตอนที่ป่วยหนักๆ น่ะ ฝันทุกมื้อค่ะทุกคน ฝันทุกคืนเลย อาจจะฝันเป็นช็อตๆ <laughs> แบบว่าฝันบ่ได้ยาวนะคะ เพราะว่าไอ ไอแล้วก็ตื่น ตื่นขึ้นมาแล้วก็ซั่วจะนอนหลับจั่งซี้นะคะ ตั้งแต่บ่ป่วยน่ะ ก็เป็นคนที่บ่ค่อยฝันค่ะทุกคน แต่เวลาป่วยมานี่ ก็จะฝันไปทั่วทีปทั่วแดนนั่นแหละค่ะ หลายคนน่ะเป็นคือข้อยบ่ ข้อยฝันนะคะทุกคน นั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้นะ ก็อาการดีขึ้นหลายนะคะ วันพฤหัส มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ วันพฤหัสนี่ข้อยต้องไปรายงานตัวนะคะ แต่ว่าคันข้อยยังไออยู่ ข้อยก็จะบ่ไปนะคะทุกคน แต่คันข้อยเซาไอแล้วจั่งซี้ แบบว่าดีขึ้นเป็นปกติแล้วจั่งซี้นะคะ จั่งค่อยจะไปรายงานตัว แล้ววันที่ 13 ก็จะเริ่มงานอีกนะคะทุกคน นั่นแหละ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณ FC หลายๆ ท่านนะคะ ที่ส่งข้อความมาให้กำลังใจทางเมสเสจ ทางส่วนตัวนะคะ อันนะคะทุกคน เอาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ก็มาบอกทุกคนว่าก็หายไข้มาสองมื้อแล้วนะคะ ต่อไปก็จะหายจากไอ แล้วก็หายเจ็บหน้าอกนะคะ แล้วก็จะหายเป็นปกตินะคะทุกคน ค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย